I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it, yeah, like move, it, move, it move it, move it. All girls all over the world. Original King Julian from the man. I love all the girls. Drama, <laughs> drama. ไม่เคยเลยจ้าไ้น้ำมาวันจะป่าวเลยใช้น้ำเกลือก็ได้ไหมหรือดราม่าดราม่าดราม่านี่ตาไอ้โฉกเก่งระเก่งตา่าว

ยั่ไงที่พูดเรามาพูดไหมตรงนี้ขอได้ด้วยขอนได้ดังกว่าจิตเกลยอดังกว่าและดังกว่าจัเครื่องก่นไหเอาเลยไปเงที่ม้นจะถ่ายต่อไปนี้ก็คือปันช่ข้างซ้าย่า

I was born probably about sixty-eight years ago over by yeah. And I remember things changed a lot in those days in Madagascar. It wasn't so commercial. So it's so sad the paper she don't see mom But every time she asks me who I look okay I say when I see 干煮方法，不拉干煮法，煮 <noise> 法，哎，呃 <noise>，马努啊，不拉干哪能，只话怕耶稣，怕耶稣啊卖米饭，再话怕耶稣啊等待犹邦卖抗体，呃，单肯，呃，怕文养不不拉汤鸡味，汤冻，呃，汤变了呀，熔裂怕耶稣，哦怕耶稣哦。 เขาจะจากไปด้วยการเผยแพร่กันหนคลิปให้เราฟัง จะต้องนอนนานเลยว่ะเพราะมันต้องเฮ้เบียร์ติ้มชกหน้าให้สนบเพี่ถอดแว่นเปล่าแว่นเป็นเงนเอนถอดแว่นเออออกนิดนทำแบนเหรอเอาขาหักก็ได้เดียวเพิ่งไปเลนจิ้งหมด๋ยวไก่อนได้่หยฉานไมงหลัด ต้องนอนด้คนไม่วันยังไม่มองไม่เห็นตอนนี้ค่ะทุกคนลงทุนกันมากในการถ่ายทำเขาด้านเนี่ยตอนนี้มีคนนอนอยู่สองคนมีนัทมีตั้ง บุคคลที่ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรไปแล้วไปหาพวกตอนนี้เหมือนจะมีรถมา,อมาโอเครถมาจริงเอาลุกครับลุก นักไม่ยอมมองกล้องอะคะวันนี้นัดตาแดงมากโอ้นัน่นคือเลือ่อน

เจ้วบ้านนะทุกท่นานม,มากค่ะอันนี้คนเทนเ้ำนะคะเทน้ำเมื่อกี้คุณนัคตาแดง

a similar tree, go mm -hmm. you in your pocket, pull out some water, play the ever I wanna be a billionaire, so fucking bad. <coughs> <are> <coughs> down down like I wanna be on the cover of Forbes magazine Smiling next to Oprah and the Queen. What up,